สวัสดีครับประมุขการยาง 2532 นะครับ วันนี้จะพามาชมยางขนาด 9.5-24 นะครับอพอลโลนะครับ จากที่เคยทำคลิปไปนะครับว่าอพอลโลนะครับทำ แก้มยางตรงนี้มาเพื่ออะไรนะครับ มีอยู่ 3 ข้อนะครับ 3 เหตุผลนะครับ เหตุผลที่1นะครับก็คือนะครับตัวนี้นะครับปกตินะครับยางรถไถเราก็จะเติมลมอยู่ประมาณนะครับ20อยู่ประมาณ 20 psi 41 psi นะครับ เนี่ยเขาก็จะระบุบอกนะว่าเติมลมสูงสุดได้ที่เท่าไหร่นะครับ ตัวนี้นะครับก็จะมาเสริมความแข็งแรงของแก้มยางตรงนี้นะครับ ที่จะย้วยลงนะครับ เราก็เขาก็เลยทำเป็น คล้ายๆนะครับ ถ้าลูกค้าก็จะเห็นหลังคานะครับที่เป็นหลัง สมมุติหลังคานะถ้าเขาเป็นแผ่นเรียบธรรมดานะครับมันก็จะไม่มีความแข็งแรงนะขึ้นไปเหยียบไม่ได้นะครับ พอเขาทำเป็นลอนนะครับ มันก็แข็งแรงขึ้นนะครับ อันนี้ก็หลักการคล้ายๆกันนะครับอพอลโลก็เสริมความแข็งแรงตรงที่แก้มยางตรงนี้นะครับ เพราะว่า ปกติรถไถก็จะเติมลมไม่ค่อยเยอะกันเท่าไหร่นะครับ แล้วก็นะครับเหตุผลที่2นะครับก็คือเสริมแรงตะกุยนะครับตัวนี้นะครับเวลารถเราจะติดลมเราก็จะติดมาอาจจะถึงกระทะล้อเลยก็ว่าได้นะครับ ตัวนี้ก็จะเสริมแรงตะกุยตรงไหล่ยางนะครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ จะมีทั้งสองฝั่งนะครับ ตัวนี้ก็ช่วยนะครับ เวลารถติดลมนะครับ เสริมแรงตะกุยนะครับ ยิ่งตำแหน่งล้อหน้านะครับ บางท่านถ้ารถติดลมก็จะชอบเลี้ยวไปเลี้ยวมานะครับ ตัวนี้ก็จะช่วย ยกรถขึ้นให้ ได้นะครับช่วยได้นะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วก็เหตุผลข้อที่3นะครับก็คือนะครับ การเบียดบาดนะครับตัวนี้นะครับ เวลารถไถเข้า ตามร่องตามอะไรก็จะมีตอมีอะไรนะครับ ก็ตัวนี้ก็จะช่วยกันเบียดบาดได้นะครับ ในส่วนของแก้มยางนะครับ ปกติแก้มยางก็จะเป็นส่วนที่ บอบบางที่สุดนะครับของยางนะครับอพอลโลก็ เสริมตัวนี้เข้ามานะครับ ครับท่านไหนที่สนใจยางรถแทรกเตอร์อพอลโลนะครับตัวนี้เป็นขนาด 9.5-24 นะครับลายดอก FX 515 นะครับสามารถติดต่อมาที่ประมุขการยาง 2532 ได้เลยนะครับ เรามีทั้งราคาปลีกแล้วก็ราคาส่งนะครับ